สวัสดีครับ มาดูเมล็ดที่ผมเพาะไว้นะครับ เป็นเมล็ด ยิมโนด่างครับ อันนี้ก็1เดือนพอดีครับ มาดูว่าเวลา1เดือน เขาจะออกมาประมาณไหนนะครับ นี่ครับ1เดือน เมล็ด1เดือนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ถาดละ500เมล็ดครับ เพาะไว้ รู้สึกว่ามันยังออกมาไม่หมดนะ ยังงอกไม่หมดครับ1เดือน ยังเล็กอยู่เลยครับ มาดูถาด ที่2กันบ้างครับ เหมือนกันครับ อัตรางอกเหมือนกัน อันนี้ก็500เมล็ดเหมือนกันครับ รู้สึกจะ โตกว่าถาดแรกนิดหนึ่งครับ แต่ก็เพาะวันเดียวกันครับ เพาะวันเดียวกัน จะมีอยู่หัวหนึ่งชมพูมากเลย นี่ครับ อันเนี้ย เนี่ยชมพูมากเลยครับ หัวชมพู อันนี้ด่างแน่นอนเลยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่รอดหรือเปล่านะ เนี่ยมีอยู่ ต้นเดียว สีชมพูสวยมาก ชมพูสวยมากเลย เล็กมากแต่มองด้วยในกล้องมันจะเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วจะมีข้างๆชมพูเนี่ย อันนี้ครับ อันนี้ขาวจั๊วะเลย อันนี้ขาวมาก นี่ขาวมาก อันนี้ชมพู ชมพูมาก นี่ขาวจั๊วะ สีขาวนี่คงไม่รอดแน่ๆเลยครับ เพราะมันไม่มีคลอโรฟิลล์ ประมาณนี้นะครับ1เดือน เมล็ดแคคตัสยิมโนด่างครับ